สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาทุกท่านนะครับผมมาชมเหรียญพระพิพัฒน์ธรรมคณีนะครับผมหรือหลวงพ่อชำนาญนะครับ เกจิดังวัดราชคฤห์นะครับผมอ่าวัดราชคฤห์ตลาดพลูนะครับ หรือว่าวัดมอญนั่นเองนะครับ นี่นะฮะนี่ก็จะเป็นกล่องเดิมๆเลยนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะอ่าเรามาชมเนื้อหารายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ ส่วนตัวเหรียญนะฮะตัวเหรียญก็จะเป็นเนื้อ โอ้ยแกะยากนิดนึงฮะตัวเหรียญจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ นี่ฮะเป็นกระไหลทองเดิมๆเลยนะครับ เป็นเหรียญครบ อายุนะครับแปดสิบปีนะครับ หลวงพ่อชำนาญนะครับ นี่นะฮะอ่าเหรียญเหรียญนี้เป็น เหรียญที่จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ นี่นะครับ อ่าเป็นเหรียญอายุ แปดสิบ ปีนะฮะพระพิพัฒน์นะครับ ธรรมคณีนะครับผมนี่นะมีการต่อโค้ดดาวตรงนี้นะครับ ถ้าเหรียญสวยๆนี่ดาวก็จะเต็มใบเลยนะครับ ของผมได้มาครึ่งใบนะฮะสำหรับดาวนะครับ นี่นะฮะก็จะเป็นหลวงพ่อท่านนั่งเต็มองค์เลยนะครับ นี่นะฮะ เป็นเนื้อกระไหลเก่าเลยนะครับนี่แห้งๆเลยนะฮะ นี่ส่องนะเห็นไหมครับ นี่นะครับตัวหนังสือก็จะคมชัดนะครับผม นี่สวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะฮะสำหรับหลวงพ่อชำนาญนะครับ ท่านเกิดเมื่อ วันที่ ยี่สิบสาม นะฮะกันยานะครับ สองสี่หกสอง นะครับผมแล้วก็ท่านมามรณภาพนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ นะครับ มิถุนายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ อายุ แปดสิบเอ็ด ปีนะครับผมสำหรับเหรียญนี้ทันท่านปลุกเสกนะครับผม นี่นะฮะพอท่านจัดสร้างปี สี่สอง นะฮะจากข้อมูลที่ได้มานะครับ นี่นะครับอายุ แปดสิบ ปีนะอ่ะเรามาชมดูด้านหลังครับ นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะ เป็นยันดาวนะครับเห็นไหมครับ นี่ยันเป็นรูปดาวคมๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับสำหรับวัตถุมงคลนะครับของท่านนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผมเล่นหากันหลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับมีคำว่าวัดราชคฤห์นะครับผมหรือว่าวัดมอญนะครับ อ่า สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะหูห่วงแบบปิ้นแบบธรรมชาติเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อ่าก็ฝากติดตามนะครับคลิปใหม่ๆของผมนะครับว่าผมจะเอาอะไรมาให้ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อ่าหรือว่ามีเหมือนผมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ